มเพชรพารวยสวัสดีปีใหม่สู่ผู้สู่คนครับผม มาละลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2569เด้อพี่น้องเด้อ มื้อวันศุกร์กับบ่เข้าพี่น้องหลุดไป เลขมันออกคล้ายๆรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยกับ6บน6ล่าง0616ลาวพัฒนาบัด2636นะพี่น้องเห็นบ่นี่ ลาวพัฒนามื้อวันศุกร์ออกมื้อเดียวกัน เหยียบมันไปน้ำกันรอด เลขมีที่มากับพวกเขาแล้วพี่น้อง หลุดเลยเห็นบ่ มีแต่72มี72 73เลขมันออก26 36เนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้าเลย4กับ7ไม่มี จับคู่ก็ไม่เข้า เนี่ย เลขบนออก26อันนี้เป็น72เลขล่างออก3 36อันนี้เป็น73บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขวิ่งมัน4กับ7มาเอาใหม่พี่น้องมาแก้มือใหม่ วันจันทร์ที่5นี่ ลาว เลขมีที่มา วิ่งบนล่าง 4 กับ 9 เด่นที่ 9 90 92 95 96 97 40 45 45 นี่ก็ขยันดีดี 46 47 เลขสามตัว 095 147 เพิ่นสิเน้นติด 9 ติด 4 เด้อพี่น้องเด้อ 95 ครับ 47 อยู่คนละทีบเลย คนละมุม วันจันทร์ที่ 5 มกรา 2569 ลาว เลขมีที่มา บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 9 เด่น 9 รอง 4 90 92 95 96 97 40 45 46 47 สามตัว 095 147 เด่นที่ 95 47 บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเอ้ย บนล่างไปกลับ เลขหลายคู่หลายหาง เฮาเอาแต่ตัวเฮามักตัวเฮาชอบนะ เพราะว่าเลขมันหลายตัว ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม เอา ปี 69 นี่ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน ทำมาค้าขายอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมาเนาะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม